กลับบ้านก่อนนะ ปิ๊กบ้านก่อนเจ้า เมือบ้านก่อนเด้อ หลบบ้านแล้วนา
เหนืออีสานกลางใต้แบ่งออกได้หลายภาษา สำเนียงเสียงพูดจา แบ่งได้ว่าอยู่ถิ่นใด สวัสดีค่ะนักเรียน ฟังบทกลอนกันไปแล้ว พอจะรู้หรือยังคะว่า วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกัน
ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น
วันนี้ครูจะพามารู้จักกับภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูภาษาไทยมาตรฐานกันก่อนดีกว่า ซึ่งภาษาไทยมาตรฐานเป็นภาษาทางราชการของไทย ใช้ในการติดต่อสื่อสารของคนไทย เป็นภาษาที่ใช้ในโอกาสที่เป็นทางการ และใช้ในหน่วยงานราชการหรือองค์กรต่างๆ โดยมีบรรทัดฐานของภาษา เช่น การใช้คำ การเขียน การพูด การใช้เครื่องหมายวรรคตอน เป็นต้นค่ะ ภาษาถิ่น เป็นภาษาที่ใช้เฉพาะท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่ง ที่มีลักษณะเฉพาะทางถ้อยคำและสำเนียง ซึ่งกลุ่มคนในท้องถิ่นนั้นๆ ใช้สืบทอดกันมาช้านาน แบ่งตามลักษณะทางภูมิภาคได้สี่กลุ่มใหญ่ๆ คือ ภาษาถิ่นกลาง ภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน และภาษาถิ่นใต้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ภาษาถิ่นกลาง ใช้พูดในกรุงเทพและภาคกลาง ภาษาถิ่นเหนือ ใช้พูดในภาคเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน เป็นภาษาที่ใช้พูดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน ภาษาถิ่นใต้ เป็นภาษาที่ใช้พูดในภาคใต้ค่ะ เพราะฉะนั้น คนที่อยู่ในภาคต่างๆ ควรศึกษาหาความรู้ ทำความเข้าใจ ช่วยกันรักษา และสืบทอดภาษาของตนให้คงอยู่ตลอดไป เช่นเดียวกับภาษาไทยมาตรฐาน เรามาดูภาษาถิ่นกันต่อเลยนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่นมีความแตกต่างกันอย่างไร 1. ความแตกต่างด้านระบบเสียง เรามาดูตัวอย่างคำที่มีความแตกต่างด้านระบบเสียงกันค่ะ ในภาษาไทยมาตรฐาน ใช้คำว่ากิน ภาษาถิ่นเหนือ ใช้คำว่ากิ๋น ภาษาถิ่นอีสาน ใช้คำว่ากิ๋น ภาษาถิ่นใต้ ใช้คำว่ากิ่น ในภาษาไทยมาตรฐาน ใช้คำว่าพ่อ ภาษาถิ่นเหนือ ใช้คำว่าป้อ ภาษาถิ่นอีสาน ใช้คำว่าผ่อ ภาษาถิ่นใต้ ใช้คำว่าผอ ในภาษาไทยมาตรฐาน ใช้คำว่าสับปะรด ภาษาถิ่นเหนือ ใช้คำว่า บะขานัด ภาษาถิ่นอีสาน ใช้คำว่า บักนัด ภาษาถิ่นใต้ ใช้คำว่า ยานัด ในภาษาไทยมาตรฐาน ใช้คำว่า อร่อย ภาษาถิ่นเหนือ ใช้คำว่า ลำ ภาษาถิ่นอีสาน ใช้คำว่า แซ่บ ภาษาถิ่นใต้ ใช้คำว่า หรอย ในภาษาไทยมาตรฐาน ใช้คำว่า รัก ภาษาถิ่นเหนือ ใช้คำว่า ฮัก ภาษาถิ่นอีสาน ใช้คำว่า ฮัก ภาษาถิ่นใต้ ใช้คำว่า รัก ต่อไปเรามาดูตัวอย่างความแตกต่างของภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่น ด้านการใช้คำกันค่ะ ตัวอย่างคำที่มีความหมายเดียวกัน แต่อาจใช้คนละคำกัน เช่น ในภาษาไทยมาตรฐาน ใช้คำว่าเข็มขัด ภาษาถิ่นเหนือ ใช้คำว่าสายฮ้าง หรือสายรั้ง ภาษาถิ่นอีสาน ใช้คำว่าสายแอว ภาษาถิ่นใต้ ใช้คำว่าสายวัด ในภาษาไทยมาตรฐาน ใช้คำว่าวิ่ง ถิ่นเหนือ ใช้คำว่าล่น ถิ่นอีสาน ใช้คำว่า แล้น แล่น ถิ่นใต้ ใช้คำว่า แหล่น แล่น ในภาษาไทยมาตรฐาน ใช้คำว่าเสื่อ ถิ่นเหนือ ใช้คำว่าสาด ถิ่นอีสาน ใช้คำว่าสาด ถิ่นใต้ ใช้คำว่าซาด หรือสาด นอกจากนี้นะคะ ยังมีคำที่เป็นคำเดียวกัน แต่อาจใช้ในความหมายต่างกัน เช่นคำว่าน้ำผึ้ง ในภาษาถิ่นกลาง หมายถึง น้ำหวานที่ได้จากตัวผึ้ง ส่วนในภาษาถิ่นใต้ ในจังหวัดสงขลา หมายถึงน้ำตาล เรามาดูกันอีกสักคำกันดีกว่า มีใจรักใคร่ปราณี มักใช้กับเด็ก ส่วนภาษาถิ่นเหนือ และภาษาถิ่นใต้ หมายถึง สงสาร มักใช้กับคนแก่ค่ะ สรุปคือ ภาษาถิ่นเหนือ เสียงของคำจะลากยาวช้าๆอ่อนหวาน ภาษาถิ่นอีสาน จะออกเสียงค่อนข้างเร็ว หนักแน่น คำส่วนใหญ่จะมีเสียงสูง ส่วนภาษาถิ่นใต้ ใช้คำสั้นๆ ออกเสียงห้วนและสั้นค่ะ เรามาดูถึงประโยชน์ของการเรียนรู้เรื่องภาษาถิ่นกันค่ะ ข้อที่ 1 ทำให้สื่อสารกับคนในท้องถิ่นต่างๆ ได้อย่างสะดวก และเข้าใจตรงกัน ประโยชน์ในข้อที่ 2 ทำให้เข้าใจวัฒนธรรมท้องถิ่นได้ดียิ่งขึ้น และประโยชน์ในข้อที่ 3 คือทำให้เข้าใจความหมายของคำโบราณที่อยู่ในวรรณคดีต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ รู้จักภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นกันไปแล้ว แล้วนักเรียนล่ะคะ อยู่ในภาคไหนกันบ้าง ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมภาษาถิ่นของตนเอง รักษาเอาไว้ให้สืบทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานกันนะคะ และวันนี้ครูก็มีภาระงานมาให้นักเรียนทำเหมือนเช่นเคยค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐาน หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ภาษาถิ่นบอกความเป็นไทย โดยทำหน้าที่ 23 หน้า 24 ข้อ 1 ใหญ่ หน้า 25 หัวข้อเรียนรู้จากการทำนำสู่หลักเกณฑ์ เขียนตอบให้ชัดเจนนะคะ คร่าวๆสั้นๆค่ะ หน้า 26 รวมทั้งหมด 4 หน้าด้วยกัน โดยใช้ปากกาเขียนตอบให้ชัดเจน ก่อนส่งงาน อย่าลืมเขียนชื่อกำกับไว้ทุกหน้าด้วยนะคะ และถ่ายหน้างานทีละหน้า แล้วส่งในไลน์กลุ่มป.5 ทุกหน้าให้ครบถ้วนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครูขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ สำหรับคำภาษาถิ่น ขอให้นักเรียนไปดูได้จากหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย ในหน้า 28 ถึงหน้า 32 ค่ะ ซึ่งในนั้นจะมีทั้งตัวอย่างของคำภาษาถิ่น ที่เป็นชื่อเรียกผลไม้ ชื่อสัตว์ ชื่อสิ่งของ แล้วก็ชื่อเรียกบุคคล เพราะในคลิปจะมีเพียงตัวอย่างแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ